มาแล้วนะคะสำหรับวันนี้มะเหมี่ยวดอกถูกมีทีเด็ดเลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Toyota Revo นั่นเอง Z Edition เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้โฉมหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่นะคะ ข้างหน้านะคะโคมหน้า piano black นะคะสลับกับโครเมียมทำให้ดูโดดเด่นดูหรูหราและที่สำคัญคันนี้เกียร์ออโต้เพียง 469,000 บาทปี 2019 เครื่อง 2.4 เท่านั้น มาพร้อมล้อแต่งเดี๋ยวจะพาไปดู ได้แม็กแต่งไปด้วยนะคะ เราให้ไปด้วยแล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้น ยางปี 23 ซื้อไปขับได้เลย ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มไล่มาเรื่อยๆ ด้านข้างของเขาก็จะสีตัดกับสีขาวเป็นสีโครเมียม มือจับก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะไล่มาเรื่อยๆเลยนี่โลโก้ของเขา Z Edition ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวเตี้ยแต่งสวยแน่นอนค่ะ เพราะตัวเตี้ยขับสนุกนะคะ ด้านหลังมาพร้อมกันชนท้ายพร้อมทุกอย่างพร้อม liner ก็มีมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันว่ามันสุดขนาดไหนนะคะ ไปจ้ะ ไปค่ะ บอกเลยว่าคันนี้ขับมันแน่นอนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะ จะเป็นออโต้ที่สำคัญนะคะ ออกศูนย์ป้ายแดงออโต้จะแพงแพงกว่าแพงมากนะคะ ใครที่กำลังหาตัวเตี้ยออโต้นี่ยากมาก เพราะฉะนั้นนะคะ เห็นไลฟ์แล้วไม่ต้องเลื่อนผ่าน เน้นย้ำไม่ต้องเลื่อนผ่าน เพราะมะเหมี่ยวดอกถุงให้ไปพร้อมกับ 2.59% 2.59% รับไปด้วยนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ พร้อมรถสวยๆ เรามาดูภายในของเขาว่า 100% แค่ไหนมา เบาะของเขาจะเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงนะคะ ตัวนี้ไม่ได้หุ้มใหม่ ไม่ได้หุ้มใหม่เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่ากิฟข้างในนะคะ บอกก่อนว่ามีเก๊ใส่ของเนี่ยเห็นไหมกิฟมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหลังนะคะว่า 4 ประตูมันสามารถที่จะพับเบาะได้ เดี๋ยวไปดูกันไปนะคะ ก็เบาะก็จะเป็นสามารถที่จะพับได้นะคะไปเดี๋ยวเราจะไปทำรายละเอียดอีกทีหนึ่งหน้ารถนี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่อยากแนะนำนะคะกระบะออโต้นั่นเองและที่สำคัญได้ตัวเตี้ยไป และได้ล้อแต่งซิ่งไปด้วยนะคะสำหรับ Toyota Revo Edition ปี 2019 เครื่อง 2.4 ดีเซลออโต้เน้นย้ำ 469,000 บาท รับไปเลยดอกเบี้ย 2.59 เท่านั้นนะคะ ติดต่อมะเหมี่ยวดอกถูก 0838888181 ค่ะ